สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์จ้า หิวหิวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปหาซื้อของกินเนาะ แบบว่าต้องการน้ำตาลนะ อยากไปหากินกาแฟสดในหมู่บ้านพี่น้อง แล้วก็สิไปหากินเบเกอรี่นะ เขาเปิดร้านใหม่ในชุมชนน่ะ เบเกอรี่ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ ก่อนออกจากบ้านนะก็ใส่แมสนะพี่น้อง ใส่แมส ของ กะ เฟซชิลนะนิดนึง เราก็พร้อม ที่จะพาเพื่อนๆไปดื่มกาแฟแล้วก็ ไปหากินเบเกอรี่เนาะของหวาน เติมน้ำหวานให้ตัวเองหน่อย มีเงินบ่ล่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ยสิไปข้างนอก ขอใน100เด้อ หิวหิวว่า ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ เบเกอรี่เนาะสักอย่าง สักสิ่ง ป่ะเราไปเลยจ้า go go <laughs> ไปไป ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะพี่น้องไปซื้อกาแฟเด้อ จ้า เดี๋ยวเราก็มาหากิน เค้ก กินกะทิ กินมาเบิ่งพี่น้อง ก็มาถึงร้านเบเกอรี่แล้วเนาะ มีเค้กบราวนี่ เห็นบ่น่ะเค้กบราวนี่ กิน ป๊าดนี่มาดู โอ้อยากให้กินหอมแบบว่า เพื่อนๆท่านผู้ชมได้กินเนาะ กลิ่นหอมแห้งแห้ง พามาเบิ่ง มาเบิ่งเครื่อง เฮ็ดเบเกอรี่เพิ่น บักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่เตาอบ กำลังอบ กำลังอบอยู่ก็มีโอ้ยกลิ่นหอมแห้งอยู่นี่ สั่งบ้างของ โอ้นี่จะสั่งเค้ก วันเกิดก็มาเนาะมาได้เดี๋ยวนี้เพิ่น พร้อมสับพร้อมสับจะเอาหน้าแบบใด สั่งเดอะเบิร์ด นะ ก็สิเอาอีหยัง
ตอนนี้จะได้มาเนาะ
จ้า
ต้นอันนั้นกันคือบ่เป็นหน่วยของคือ
เอาเค้ก กินคนเดียวก็ไม่กินเยอะแล้ว เอานี้ไปกินกับเค้ก น้ำส้ม กินน้ำส้มกับเค้กเหรอ มาดูแม่ค้าขายเค้ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องอิ๋วในหมู่บ้าน
คือแจ็คเนี่ยจะอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก
แค่กันเนาะ
แต่ที่เรายังได้
เฟอร์ค่ะ
พิชาเนี่ยมันก็ดีมากพอแล้ว ใช่ไหม
เวียนหัวบ่เพื่อน ไม่เวียนเนาะ เราได้เค้กเสร็จแล้วเราก็สิไปดื่มกาแฟสดต่อเนาะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟในหมู่บ้านต่อได้บาด
ว้าว
เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ก่อนเนาะ เจอกันที่ร้านกาแฟนะ
ค่ะ 44 บาทจ้ะ
ก็มาถึงร้านกาแฟแล้ว ร้านกาแฟในหมู่บ้านพี่น้อง เป๊ะ แล้วเราก็มานั่งรอเนาะ สั่งไปแล้วเป็นคาปูชิโน่พี่น้อง คาปูชิโน่หนึ่งแก้ว แล้วก็มานั่งรอตรงนี้นะ ให้เบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านในชุมชนนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ มีปั๊มน้ำมันพีทีพี่น้อง ด้านนู้นก็จะเป็นวัด ทางเข้าวัด วัดประจำชุมชนกำลังเฮ็ดซุ้มประตูบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หอกลองหอระฆัง เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนู่นนะ หอกลองหอระฆัง อันปู้นโบสถ์ ที่หอกลองหอระฆังทางเข้านี่ ก็มาถ่ากาแฟเนาะ กาแฟสดหอมๆ แก้วละ 35 บาท แซ่บพี่น้อง ร้านนี้ คือได้กินทางกรุงเทพฯ พุ้นล่ะ รสชาติคือกัน เดี๋ยวเราก็สิพามาเบิ่งเมนูเนาะ เพิ่นขายอีหยังเนาะ นี่ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้ มะนาวพี่น้อง อันนี้ชาเขียวนมสด สิเอาอีหยัง โอเลี้ยง โอเลี้ยง มีชาเขียว ชาเขียว มะนาว นมสด เมนูแบบว่า เมนูเยอะแยะเลย คาปูชิโน่พี่น้อง ชามะนาว นมเย็น อันนี้อีหยังนี่ นมเย็นสดพี่น้อง อเมริกาโน่ สตรอเบอรี่ นมสด ชาเขียวนมสด โอ้ เยอะแยะเลย สิกินอีหยัง สั่งได้เลย แต่มื้อนี้ไทบ้านมาเอาคาปูชิโน่เนาะพี่น้องเนาะ คาปูชิโน่ คาปูชิโน่มะนาว โอ้ นี่คาปูชิโน่ อันนี้ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อนพี่น้อง แล้วก็มีบัตรสะสมแต้มเนาะ ครบ 10 ได้กินฟรีแก้วหนึ่ง เฮาก็ได้แล้ว ได้กาแฟสด แล้วก็มีน้ำเขียว น้ำส้มเนาะ แล้วก็เค้กแบบนี้ เฮาก็สิมากินกันเนาะพี่น้องเด้อ <laughs> ได้แล้ว แล้วก็มาหานั่งกินกาแฟเป็นเพื่อนดูนะ โอ้ย ชื่นใจ เค้ก อุ๊ย หอมแฮงพี่น้อง สดๆ นะ หอมสดๆ หอม สด อร่อย พาเบิ่งนี่พี่น้อง ก็เหมือนว่าเราเปิดร้านแล้วเราก็นั่งเฝ้าร้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลูกค้าก็บ่คือเก่า บ่มาดอกลูกค้า โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง ลมก็สิพัดเย็นสบาย อย่าลืมกดติดตามช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ให้ด้วยนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ใครอยากตัดผมก็มาที่ร้านพิสุทธาบิวตี้ซาลอนเด้อ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อ ร้านตัดผมนี่ <laughs> อยู่กลางทุ่งกลางนา ก็มีป้ายราคาบอกเรียบร้อยเลยได้ เฮ็ดอีหยังนี่ มานะคะ พิสุทธาบิวตี้ซาลอน รอต้อนรับคุณอยู่ เราอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงนะ ตอนเนี้ยนะ เดือนกรกฎาคม ก็อยู่ในความไม่ประมาทเนาะ ก่อนเข้าร้านเราก็จะมี
อุณหภูมิปกติ
นะ มีเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ลงชื่อลงหยังอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์แล้วค่ะ เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มื้อนี้พาไปซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อเบเกอรี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กินแล้วก็อิ่มกันเลยพี่น้องเอ้ย หาแนวกินแนวอยู่เด้อ แนวอยากกันเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมื้อนี้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหลังไปกินหยังสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อ ไปไสมาไสอย่าลืมใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัยกันนะคะ เจลแอลกอฮอล์ด้วยจ้า อยากตัดผมก็มาที่ร้านพิสุทธา